เมื่อเช้าไปตลาดมานะครับ ไปชมตลาดแม่ฮ่องสอนก็เรียกกาดติด นี่ไปเห็นสินค้าแม่ฮ่องสอน สินค้าโอท็อป ถั่วเหลืองที่เน่าแล้วเขาเรียกถั่วเน่าซาเนี่ย เอาถั่วเน่าเอาไปต้มแล้วเอาไปหมัก ให้มันเป็นลา นะครับ
เขาหมักกี่วัน
โอ้หมักหมักเจ็ดวันยังไงเนี่ยนะครับแต่เป็นถั่วเน่าที่ถั่วที่สุกแล้วนะ
อืม
เป็นถั่วเหลืองที่เอาไปต้มไม่สุกแล้ว
อืมถั่วต้มแล้ว
แล้วก็เอามาผ่านเอามาหมัก ทีนี้เนี่ยมันมีเหตุผลว่าทำไมต้อง อันนี้ใบไม้ใบนี้นี่ เป็นใบสักนะครับ
ต้องใช้ใบสักเท่านั้น
ต้องช่างใบฉะใบสักข้างนอกเนี่ยเป็นเป็นตองตึงนะครับ
ตองตึงอืม
แต่เนี่ยข้างนอกเนี่ยข้างในเนี่ยต้องเป็นใบสักเท่านั้น มันจะมีมันไปทำปฏิกิริยาอะไรก็ไม่รู้ละทำให้มันเป็นลานี่แหละ มันเป็นสูตรดั้งเดิมเขานะครับ
อืม ถ้าใบอื่นไม่ได้
ไม่ได้
อืม
แล้วเป็นลาออกมาเป็นลาที่ดีนะครับ
อืม ลาดี ลาสีขาวลาดี
ลาดีลาลาสีขาวลาดีลาลาที่กินได้
กินได้เออ
แล้วก็อร่อยด้วย ผมชิมมาแล้ว วันนี้จะมาทำเองนะครับ นี่เครื่อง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 
สูตร
น้ำพริกมัน
อืม
อันนี้ปั่นแล้วปั่นแล้วนะครับ
ถึงไปแล้ว ก็คือมีอะไรบ้างบอกด้วย
มีหอมแดง มีตะไคร้ มีกระเทียม มีมะเขือเทศ พริกสดเนี่ยเอาไว้ใส่เวลาคนชอบเผ็ดนะครับ ใส่ทีหลัง
อืม
นะใส่เป็นลูกโดด
มะเขือเทศนี่ตอนปั่นนั้นใส่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่อ๋อ
อ่า ไม่ใส่ ไม่ใส่
อืม
เดี๋ยวใส่ตอนคั่ว อันนี้ก็เอาไว้ใส่เพิ่มเติมตอนคั่วได้
แล้วก็มี
กระเทียมนี่เอาไว้ใส่ไว้กินเป็นเม็ดได้นะ
ครัวเสร็จนะ
แต่ในเนี้ยปั่นไปแล้วบางส่วนนะครับกระเทียมหอมแดง
อืม อืมอืม
ตะไคร้นะ
อืม
ปั่นไปแล้วบางส่วนก็จะมีเกลือนะครับ
อันมีเกลือ
มีเกลือ ต้องใส่เกลือด้วยนะ แล้วก็ใส่พริก
อืม
พริกแห้งเนี่ยปั่นไปแล้วนะครับ พริกพริกขี้หนูแห้งเนี่ยปั่นไปแล้ว
เออใส่ ในตรงนั้นมีพริกแห้งแล้วมีหอม
ทีเนี้ย
มีตะไคร้ มีกระเทียมเนาะ
ผมผมขาดไม่ได้คือ <laughs> ต้องใส่หมู
คือหมู อืม
หมูนี่ผมไม่สับ
แล้วสูตรดั้งเดิมเขามีไหม
บางทีเขาก็ไม่ใส่นะ ถั่วเน่าล้วนๆเออบางทีก็ใส่หมู
ทีเขาก็ใส่ใช่ไหม
หมูสามชั้น แต่ผมใส่สันคอเลยนะ แล้วผมก็ไม่สับ ผมมาเอามาหั่นชิ้นเล็กๆนะครับ ให้มันได้เห็นเนื้อบ้าง จะใส่ชิ้นใหญ่เลยเนี่ย มัน มันก็ไม่น่ากิน จะสับไปเลยเนี่ย มันก็แหลกเกินไป นั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ อย่างนี้เป็นหมูสันคอนะครับ หมูปนมัน อันเนี้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็แต่งด้วยผักชีต้นหอม อันนี้ก็เดี๋ยวซอยแต่งนะครับ ให้มันน่ากิน อาจจะกินหรือจะเขี่ยก็แล้วแต่คนชอบ นี่มีกะปิไว้หน่อย คนไทยชอบกินกะปิ แต่สูตรของไทยใหญ่เขาเนี่ยเขาไม่ใส่กะปินะ
ใส่แต่เกลือ
อ่า ใส่แต่เกลือ แต่อันนี้ อันนี้ถือว่าเป็นกะปิของเขานะ
อืม อืม
นะ แต่แต่ผมนี่จะใส่กะปินิดหน่อยเพราะว่าเครื่องแกงส่วนใหญ่ถ้ามีกะปินิดหน่อยมันจะอร่อย
อืมอืม อืม อืม จะนัว
จะนัว ใช่ใช่
อืมอ่า
อ่ะ
ขั้นตอนต่อไป
แค่นี้เดี๋ยวขั้นตอนทำ
อ่า เริ่ม ใส่น้ำมันลงไป วันนี้ วันนี้คนเมืองนนท์จะมาทำ ถั่วถั่วเน่าซา เขามาอยู่นานละ เขาเป็น เขาเป็น คนไตไปแล้วนะ
เข้า เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามนะครับต้องกินอาหารของพื้นเมืองเขาเป็นแต่ที่เนี่ยเราก็
อืม มาประยุกต์บ้าง
ลดลดอ่าประยุกต์บ้างเราของเขาเนี่ยดั้งเดิมไอเราก็ต้องประยุกต์ให้มันถูกลิ้นเรานะครับ
อืม
มันจะได้เจริญอาหาร นะสูตรใครก็สูตรใครไอ้สูตรถ้าเวลาไปกินกับเขาก็กินของเขาแหละแต่มาทำของเราขอเติมหน่อยเถอะนะ
น้ำมันนี่ต้องให้ร้อนก่อนใช่ไหม
เอา รอให้มันร้อนสักก่อนหน่อยนึง
อืม
เอาละใส่ละ
อ่ามันร้อนเลยใจร้อนกว่า
ใจร้อนกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ร้อนมันจะไปไหนก็มันอยู่ในนี้
อืม อ่า
ก็ต้องมีน้ำมันนะครับ ต้องมีน้ำมันถ้าเป็นน้ำมันหมูได้ก็ยิ่งดีเพราะเป็นน้ำมันไขมันจากสัตว์โดยตรงอันนี้เป็น น้ำมัน
ถั่วเหลือง
เป็นเป็นน้ำมันพืช
อ่า
นะครับ
ที่นี่ที่นี่เขาทำเขาใส่น้ำมันเยอะมากเลยค่ะ
อันนี้อันนี้ผมลดน้ำมันลงตามส่วนนะเพราะว่าเราไปใส่เหมือนเขาในโหเขาเน้นน้ำมันที่เนี่ยอะไรก็มันไปหมดอะนะครับ
ลดลงเออ ค่ะเขาใส่เยอะมากเลย
อ่าคั่ว พริกให้มันหอมนะครับ คนเราเนี่ยมันต้องทั้งรสชาติทั้งกลิ่นนะมันสัมผัส
อโรมาเขาบอกกลิ่นนี่คือกลิ่นอโรมา
อ่าใช่ สัมผัสต้องได้นะครับ
แล้วใส่กะปิไหมเหรอใส่ยังอ่ะ
เดี๋ยวนิดนึงอ่าเออใส่กะปิ
ก็ใส่พร้อมกันเนี่ยให้มันผัดให้มันละลาย อันนี้ผู้กำกับค่ะผู้กำกับ
มันเป็น
อันนั้นผู้แสดง
มันเป็นเรื่องปกติครับอดไม่ได้หรอก
<laughs> ห้ามไงก็ไม่อยู่ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าให้เราทำมันก็อดอดไม่ได้เราที่จะ
เป็นนิสัย แต่ต้องแจม
ต้องต้องสอดต้องสอดแทรกเป็น
เออนี่แหละคือ
เป็นสีเป็นสันนะ
คือแม่บ้าน
เพราะว่าเป็นเรื่องปกติ
ห้ามไม่ให้พูดก็
บอก
อยู่ด้วยกันไม่ได้ละถ้าห้ามไม่ให้พูดเนี่ย
บอก
ไอเห็นเขาทำไทยใหญ่เขาทำจริงๆเขาต้องทอดถั่วทอดถั่วเน่านั่นนะคะทอดให้กรอบเลย ทอดหมายถึงเหมือน เอาน้ำมันใส่เยอะๆเลยแล้วก็ทอดให้กรอบ
ผม ผมชอบกินเหมือนถั่วแระใครนึกนึกนึกภาพถั่วแระออกไหม
นุ่มๆ
เอาเอาถั่วเหลืองมาต้มอ่ะแล้วก็กรุบกรุบนุ่มๆกรอบๆนะ
อืม
ถั่วเหลืองนั่นก็คือเอาถ้าเอามาต้มก็เรียกถั่วแระแหละบ้านบ้านทางภาคกลางนะครับ เอามาดุนดุนเอาลูดเอาเม็ดออกจากเปลือกมากินมันมันดีนะครับ มาเจอ
หอมละหอมละหอมละ
เออกินมาละกินได้ละ
เออให้หอมหอมอีกสักหน่อยนึง
กินมาได้จริงๆอ่า
โอ้โห แต่ผงชูรสไหมล่ะคุณเนี่ยสูตรคุณเนี่ย
ชิมก่อนดิแหม
เนอะอืม
ถ้ามันอร่อยแล้วก็ไม่ต้องใส่ นะครับมันอร่อยแล้วก็จะไปใส่ทำไมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องแกงเนี่ยถ้ามันใส่ในอัตราส่วนที่มันพอดีเนี่ย มันก็มีรสมีชาติของมันอยู่แล้วมี
มันต้องเติมผงชูรสเนาะอืม
ครับ <coughs> เห็นไหม
อร่อยแน่ๆ
อะไรที่มันสุกยากเราใส่ก่อนใส่หมู เดี๋ยวเราได้ไขมันจากเนื้อสัตว์จากเนื้อหมูนะครับ ออกมาเพราะว่าเราใส่หมูสันคอซึ่งมีมันอยู่มันจะนุ่มนะครับ จากทางทางทางไทยใหญ่นี่เขาจะใส่เป็นหมูสองชั้นสามชั้นนะครับ
บางเจ้าเขาก็ไม่ใส่เลยเขากินถั่วจริงๆแล้วก็
เขาไม่ใช่ไม่ชอบ
ใส่เกลืออย่างเดียว
เขาไม่ชอบกินแต่เขาดั้งเดิมอ่ะ นะครับเหมือนน้ำพริกกะปิภาคกลางนะครับบางเจ้าเขาไม่ใส่กุ้งแห้งเลยนะ
เออ อืม
บางเจ้าก็ใส่กุ้งแห้งให้มันชูรสขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็แล้วแต่ชอบใครจะชอบนะครับ
อืม เออตามใจชอบเนาะ
ครับ
เราจะทำเป็นอาหารเจก็ได้
อันนี้เราจีนถั่วเน่าซาแต่เราใส่หมูว่าเราก็ เราก็ชอบกินเนื้อ
หอมมากเลยค่ะ
เนื้อหมูด้วย
เข้าจมูกแบบโอ้โห ยอมรับยอมรับต้องอร่อย
คั่วไปคั่วไปนะครับให้หมูมันสุก
อืมอืม
อ้าวใส่ใส่เกลือนะครับใส่เกลือลงไป อย่าไปเพิ่งอย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมัน เค็มเค็มแล้วมันแก้ไม่ได้
รสชาติถั่วรสชาติถั่วเน่ามันมีรสชาติอยู่เหรอ
มีมันเป็นรสชาติของถั่วเฉยๆนะครับไม่มีรสชาติ
เออมันก็ไม่มีความเค็ม
ไม่รู้บอกอย่าประมาทอย่าประมาท
อืม เออ
ใส่ไปแล้วเนี่ยมีกะปิลงไปแล้ว
เออเอาอันนี้เดี๋ยวจะไหม้
กะปิเอาประเภทเกลือ
อ่ะ
นี่ถั่วเน่านะครับ ไม่ต้องล้างใส่เลยเพราะมันเป็นราที่ดี
อ่าก็เขาจะกินลาเนี่ยแหละ
นะครับ
ไม่ล้าง
กินรานะครับ
กินลามันนี่แหละเอา
เหมือน เหมือนเหมือนปลาร้าถ้าไม่ขามไม่ได้ที่ก็ไม่อร่อยนะครับ
เออถ้าไม่เกิดราก็ถือว่ายังไม่ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ กะปิก็เหมือนกันนะครับไม่ได้ที่ก็พวกนี้
อืม อืม
หมักหมักเพื่อ เพื่อให้มันได้ที่แล้วมันเปลี่ยน
อืมรสชาติมัน
สภาพนะครับตอนนี้เปลี่ยนจากถั่วเหลืองเป็นถั่วเน่า
รสชาติมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะ
ถั่วเน่ารา ราเนี่ยเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกซา
อืม
นะนะ
ราคือชา
อ่าใช่ราคือซา
อืม
ซา <coughs> ถ้าเราทำเชื้อเชื้อเห็ดมันก็จะเชื้อรามันเดินเต็มก้อนเห็ด อันนี้ก็
อืม
รามันเดินเต็มห่อ
สูตรสูตรดั้งเดิมเขาจะทอดถั่วให้กรอบนะคะ
นะครับ
ทอดให้กรอบแล้วก็มาผัดกับน้ำพริก ค่ะ อันนี้คุณประหยัดเขาชอบนุ่มๆ ชอบนุ่มๆเขาก็จะไม่ต้องทอดละ แล้วมันก็ไม่ไม่อมน้ำมันเยอะเนาะ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ
ครับเห็นไหมขนาดเราไม่เราไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะครับ
อืม น้ำมันก็ออกอยู่
มันมันยังออกสีออกน้ำมัน
อ่า เอาเครื่อง เครื่องอันนั้นมาลงผัดใส่ด้วย
ใส่มะเขือเทศนะครับให้มัน
เออ
ให้ให้รสมะเขือเทศมันออกมาช่วยชูรสนะครับชูถ้าน้ำมะเขือเทศออกมาเนี่ยมันก็เหมือนชูรสนั่นแหละ นะ แล้วก็ลูกโดดลูกโดดนะสำหรับคนชอบ กินเผ็ดเดี๋ยวก็
ตัวเองชอบพวกเครื่องมันนี่นะคะ
กัด
ตะไคร้
ตะไคร้
หอมนี่แหละ
หอม
อืม แต่คุณประหยัดบอกว่า โอ้ยใส่เยอะไป แต่ตัวเองชอบ
กระเทียมเขาเขาใส่สักหน่อยเถอะกินกินเป็นหัวเลย
ชอบ ชอบชอบสมุนไพร คุณประหยัดเขาชอบเนื้อหมูให้มันเยอะๆ เพราะนั้นก็คือ อ่ะ ปรับแล้วแต่ครอบครัวที่ไหนเป็นยังไงก็ปรับเอานะคะ ปรับเอา จะทำเป็น
คือ
มังสวิรัติก็ได้
การทำอาหารเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ
เออ ใครชอบยังไงเนาะ
เรา เขาเขาโฆษณาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อร่อยพอเราไปกินเนี่ยมันน่าจะเติมอันนี้อีกหน่อยหรือน่าจะลดอันนี้อีกหน่อยแล้วมันพอดีกับเอ่อที่ลิ้นที่เราสัมผัสแล้วเราชอบนะครับ ก็เอาไปปรับอันนี้ก็เป็นเป็นแนวทางเฉยๆใครใครกินสูตรผมเนี่ย รสชาติก็เติมมานิดนึงตามใจชอบนะครับแต่ก็อย่าประมาทใส่ไปเยอะ
โอเค ดูหน้าตาสะสวยเลยนะคะ
ก็เสร็จเรียบร้อยอาหารไทยใหญ่คนเมืองนนท์ทำนะครับคั่วถั่วเน่าซา
อ่ะ ดู ดูกล้องหน่อยจ้ะ อืม เอามากินฝีมือผม อ่ะ ลองตักดูซิว่ามันเป็นยังไง
เห็นไหม
ตัก
ตักข้าวมาจานอย่างใหญ่เลยเพราะว่าเชื่อฝีมือตัวเอง
อืม สิ อ่า
นะครับ
ตัก ลองตักขึ้นดิ
ก็เรา เราก็จะมีผักนะว่าเอาไว้
อันเนี้ยค่ะผัก
เอาเอาไว้เป็นผักเคียงนะครับ
ค่ะ ต้องมี ไอเนี้ย เขาจะกินผักกับผักเยอะๆค่ะ
นะ
อาหาร
นะ
นี่เนาะ
เดี๋ยวให้ให้ดูให้ดูให้ดูก่อน
อ่ะลองตักคำใหญ่ๆสิ ดูถั่วเน่า เม็ดถั่วเน่า
เม็ดเม็ดถั่วหน้าเน่าเนี่ยมันกลมกลืนไปกับเนื้อหมูกับเครื่องแกงละ
อืมอืม
นะครับตักเข้าไป
มองไม่เห็นเลยเนาะ
อ่ามันจะไม่ค่อยเห็นนะครับ
อืม
มันก็ไม่ถึงกับเละแต่เม็ดเม็ดก็มีอยู่เนี่ยเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ
ต้องเป็นเม็ดอยู่ อืม
<coughs> ทีนี้
อ่า
ตักกินให้มันปนๆกันไป
อ่า ลองชิมดูสิ มันเป็นยังไง
ลูกลูกลูกโดดนี่ทีหลังนะครับเอาไว้นั่น กินล้วนๆเลยยังข้าวไม่ต้อง
เป็นยังไง มันเป็นยังไง ถั่วเน่าซา ไอเอกลักษณ์มัน
มันก็จะ
อร่อยที่
กัดไปกัดไปโดนเม็ดถั่วเหลืองนะครับ
อืม
เรานึกถึงเต้าเจี้ยวไหมที่เป็นเม็ดอ่ะ
อืม ได้กินถั่ว
แต่นี้รสชาติจะออกไป ทางนัวๆหน่อยถั่ว
อืมนัว
นะครับ
นัวถั่วที่เน่า
อ่าถั่วเน่าแล้วก็มีรสของมะเขือเทศ
อืม
รสของน้ำพริก
อ่า
เครื่องพริกแกงที่เราคั่วนะครับ
อืมอืม
กับกลิ่นนะที่หอมชวนกิน
ค่ะ อ่าวันนี้ก็
ใครถ้าไม่บอกใครว่าเป็นถั่วเน่าซาเนี่ย นะครับเขาตักเข้าไปกินเนี่ยเขาจะชมว่ามันรสมันอร่อยดี
อืม
นะครับถ้าไม่พูดถึงลาบางคนบอกลาปุ๊บจะชะงักนะครับ
อืมไม่กินเนาะ
ครับ
โอเควันนี้คนเมืองนนท์นำเสนออาหาร อ่าพื้นเมืองของจังหวัดแม่ฮ่องสอนถั่วเน่าซะเขาเรียกอะไรถั่วเน่าซา
ถั่วเน่าคั่วถั่วเน่าซา
คั่ว คั่วถั่วเน่าซานะคะ เอาไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ